สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่วงเวลาข่าวสาร ติดตามทุกเรื่องราวที่กำลังจะเกิดขึ้นในรั้วมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ กับ What's Happened CMRU โดยงานประชาสัมพันธ์ มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ค่ะ วันนี้มีข่าวประชาสัมพันธ์จากหลักสูตรภาษาญี่ปุ่น เชิญร่วมงานนิทรรศการญี่ปุ่น หรือนิฮงไซครั้งที่ 17 ค่ะ หลักสูตรภาษาญี่ปุ่น สาขาวิชาภาษาตะวันออก มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ ร่วมกับสถานกงสุลใหญ่ญี่ปุ่น ณ นครเชียงใหม่ ร่วมกันจัดงานนิทรรศการญี่ปุ่น หรือนิฮงไซครั้งที่ 17 เพื่อส่งเสริมความเข้าใจถึงวัฒนธรรมญี่ปุ่นในพื้นที่ภาคเหนือของประเทศไทย ในวันที่ 18 กรกฎาคม 2557 เวลา 8 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา ณ มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ ภายในงานพบการแข่งขันทักษะทางวิชาการ และในวันที่ 19 ถึง 20 กรกฎาคม 2557 พบนิทรรศการวัฒนธรรมญี่ปุ่น การแข่งขันทำข้าวกล่องญี่ปุ่น การสาธิตวิธีการพับกระดาษ การแข่งขันแต่งกายชุดยูกะตะ และการแสดงของนักศึกษา ซุ้มบริการถ่ายภาพชุดยูกะตะ การแข่งขันเต้น cover dance cosplay folk song การวาดภาพแอนิเมชัน และกิจกรรมอื่น ๆ อีกมากมาย ในเวลา 11 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกา ณ บริเวณชั้น 1 โซนอีเวนต์ฮอลล์ ศูนย์การค้าเมย่าไลฟ์สไตล์ช้อปปิ้งเซ็นเตอร์ จึงขอเชิญชวนผู้สนใจร่วมงานตามวัน เวลา และสถานที่ดังกล่าว สอบถามเพิ่มเติมได้ที่หลักสูตรภาษาญี่ปุ่น สาขาวิชาภาษาตะวันออก คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ หมายเลขโทรศัพท์ 053-885-751 สำหรับหน่วยงานใดที่ต้องการแจ้งข้อมูลข่าวสารหรือฝากข่าวประชาสัมพันธ์ สามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ที่งานประชาสัมพันธ์กองกลาง สำนักงานอธิการบดี มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่นะคะ หรือสอบถามเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 053-885-395-7 ค่ะ และสำหรับวันนี้หมดเวลาของ What's Happened CMRU ลงแล้วค่ะคุณผู้ชม กลับมาติดตามอัปเดตกิจกรรมข่าวสารในรั้วมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ ได้ทางสถานีโทรทัศน์ มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ หรือพิมพ์ค้นหาคำว่า What's Happened CMRU ได้ที่ youtube.com นะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
งานวิชาการและการแสดงศิลปวัฒนธรรมครั้งยิ่งใหญ่ อุดมการณ์สารสร้างคนดี 90 ปีแห่งความภาคภูมิใจ 1-4 ธันวาคม 2557 ณ มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ จังหวัดเชียงใหม่
1-4 ธันวาคมนี้ ร่วมเฉลิมฉลองวาระครบรอบ 90 ปี
จากโรงเรียนฝึกหัดครู สู่มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ พบกันที่มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่นะคะ
มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่นะคะ